ห้องน้ำเหม็นกลิ่นย้อนเพราะอะไรครับ
ปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยนะครับจะเกิดจาก2จุดใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือ1คือที่พื้น
อืม
2คือท่อส้วมนะครับมาดูที่พื้นกันก่อนพื้นเนี่ยก็ให้ไปดูว่าติดตะแกรงชนิดที่มันกันกลิ่นหรือเปล่าที่เราสังเกตได้ก็คือว่ามันจะมีน้ำขังอยู่
อืม อืม
จะกันได้ทั้งกลิ่นแล้วก็แมลงด้วยนะครับ
อ๋อ
ส่วนที่ท่อส้วม
ครับ
นะครับก็จะมียางกันกลิ่นซึ่งจะติดมากับสุขภัณฑ์อยู่แล้วถ้าติดยางกันกลิ่นไว้ในสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานี้ครับ
เหมือนปลาเกนอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเลยเฮ้ยแต่ว่าผู้รับเหมาบางคนก็บอกว่าเขาซีลแบบยันแนวตรงขอบเรียบร้อยแล้วมันกลิ่นไม่ออกหรอกอย่างเงี้ย
คล้ายๆอย่างนั้น ครับ อ๋อไอ้ตรงฐานชักโครกนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เกี่ยวครับบาส
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยฮะ
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวที่ยางกันกลิ่นเนี่ยนะครับถ้าจะแก้ไขก็ต้องรื้อออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปครับ
อ๋อ โอ้โห โอ้โหเรื่องเยอะเลยนะเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ไปดูตั้งแต่การติดตั้งสุขภัณฑ์ดีกว่า
ครับ
ว่าทำถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
นะครับโอ้ย ห้องน้ำดาดฟ้ารั่วเพราะอะไรครับ
ครับต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ประเทศไทยของเราเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยเหมาะกับดาดฟ้าแบบแบนๆเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนตกหนักมากปริมาณน้ำเยอะถ้าเป็นหลังคาอื่นๆเนี่ยที่เป็นหลังคาที่มันมี
อืม
slope เนี่ยมันก็จะดีกว่าแต่เอาล่ะถ้าชอบหรือว่าจำเป็นจริงๆนะครับก็ขอให้ทำให้มันมี
อืม อืม อืม
slope นะครับไม่ให้น้ำขังเพราะว่าถ้าน้ำขังเป็นเวลานานเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะน้ำมันก็ค่อยๆรั่วซึมผ่านปูนลงไปอยู่ดีนะครับ
และอย่างนี้วิธีการแก้ปัญหาต้องทำยังไงฮะก็คือไม่ให้ฝนตกเหรอ
ทำไม่ได้นะฝนมันต้องตกอยู่แล้ว
ทำไงอ่ะ
นะครับแก้ที่การก่อสร้างอันดับแรกเลยเรื่องความลาดเอียงนะครับความลาดเอียงก็ขอให้มี
อืม
slope เนี่ยอัตราส่วนอย่างน้อย1:200หรือมากกว่านั้นนะครับ
ครับ
อย่างที่2คือผสมน้ำยากันซึมในพื้นคอนกรีตนะครับก็พอช่วยได้
อื ม
แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นขึ้นไปอีก
ครับ
ก็จะใช้วัสดุที่ปูกันซึมเลยมีทั้งแบบปูแบบทาแบบรีดความร้อนอันนี้แล้วแต่นะครับมีหลายแบบ
ก็คือทากันซึมไปเลย
ครับ
ทั้งห้องน้ำและดาดฟ้า
ครับ
แล้วที่การทานี่มันยังไงพี่มันจะมีรอยต่อนี่ระหว่างกำแพงกับพื้นเนี่ย
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ
ใช่ป่ะ อย่างเงี้ยตรงเนี้ย
บริเวณนี้นะครับผมอยากให้ทาหรือว่าปูแผ่นกันซึมเนี่ยนะครับขึ้นไปบนบริเวณของผนังเนี่ย
คือเลยไม่เป็นขอบเลย
ประมาณ10 เซนหรือว่ามากกว่านั้นได้ก็ดีนะครับเพื่อกันน้ำรั่วเข้ารอยต่อระหว่างพื้นกับผนังครับ
โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเองมีปัญหาก็ส่งปัญหาเข้ามา inbox มาหาพวกเรานะครับแล้วใน EP หน้าต่อไปเนี่ยเราก็จะรวบรวมอย่างเงี้ยมาตอบให้เป็นคำถามที่มันน่าสนใจแบบนี้นะครับฝากติดตามพวกเรานะครับบ้านและสวนปรึกษาหารือนะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์แล้วก็ ให้แม่มาขออันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่นะ